สวัสดีครับ ก็พบกันอีกนะครับสำหรับ เฉลยกลแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ซึ่งเป็นกลที่ผม รวบรวมไว้นะครับ ให้บริษัทเกมอินดี้นะครับเขาก็ ปรับรูปแบบลงใน แอปนะครับ ก็ จะเป็นการเฉลยกลพร้อมทั้งแนวคิดและก็ที่มานะครับ ตัวนี้เป็น ปลายกระดานรูปหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาส ได้พบเกิดขึ้นจริงนะครับก็มีเป็นรูปทั่วๆไปนะครับ จังหวะนี้นะครับนะ ถ้าขาวเป็นฝ่ายเดินเนี่ยเสมอแน่นอนนะก็คือ วางเส้นนี้นะครับ ก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับทำอะไรกันไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าดำเดินนะครับ ชนะนะครับรูปนี้ดำเดินก่อนนะครับแล้วก็ต้องชนะนะครับนะ วิธีการนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเกิด ขยับเบี้ยเลยนะครับอันนี้เสมอทันทีนะครับ โดยการที่ ฮอตขาวมา กดตรงนี้นะครับถ้าหลบนะก็แลกฮอตไปนะครับ อันนี้เสมอนะครับ ขยับเบี้ยเสมอทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรที่จะ ขยับฮอตนะครับซึ่ง ก็คือขยับตานี้นะครับเพื่อไม่ให้ ขาวมาขวางเส้นนะครับ ทีนี้ขาวทำยังไง ขาวก็อาจจะหลบมาแถว ตาใดตาหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นดำก็ค่อยฉีกนะครับ ฉีกหรือขึ้นเบี้ยก่อนขึ้นเบี้ยก่อนก็ได้นะครับขึ้นเบี้ยก่อนนะครับ ขึ้นเบี้ยก่อนไม่น่าจะดีนะ ก็ฉีกไปเลยครับฉีกไปเลย อ๋อมานี่ ถ้าขยับปุ๊บเส้นนะ ขึ้นเบี้ยครับขึ้นเบี้ย ขึ้นเบี้ยนะครับ ขึ้นเบี้ย พอขึ้นเบี้ยนะครับ ขาวก็อาจจะอย่างนี้นะครับ มานี่ลงไปนั่น ขาวมานี่นะครับ ดำลงมานี่ครับลงมานี่ ขาวก็ไปนี่ นะครับ แล้วดำก็ค่อยฉีกมานี่นะครับ ฮอตขาวก็ต้องไล่เบี้ยนี่ครับ นี่ก็ไป ขาวก็ถอยมานะครับ ดำก็ลากฮอตไปให้สุดเลยครับ ขาวก็ไป ดำก็ไปนะขาวก็ อยู่นี้นะครับ อันนี้ก็เข้าฮอตไปเลยครับเข้าฮอตไปเลยนะ ถ้าขาวจะมาแลกตรงนี้ก็นะอันนี้ก็ตายเร็วนะครับ โอเคนะครับนะ แต่แอปอาจจะเดินแพ้ง่ายกว่านี้นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับกลที่16นะครับ ส่วนกลที่17นะครับ ก็จะเป็นปลายกระดานนะครับของ หัวมังกรกับ3ตัวเรียงนะครับก็คงจะคุ้นกันดีนะครับ สำหรับคนที่เดินหมากชุดนี้เจอกันบ่อยๆนะครับนะ จังหวะนี้นะครับ ถ้าเรา ดำเดินก่อนนะครับถ้าแลกเลย แพ้นะครับแพ้ ก็จะ คล้ายๆกลที่เคยนำเสนอนะครับ ขาวเข้าขวางนะครับ นะครับ ก็เคยเสนอกลทำนองนี้ไปนะครับ นะ อันนี้ก็ ปรับเข้ากลนั้นได้นะครับถ้าฝั่งดำเดินผิดนะครับ รูปแบบนี้ก็คือ ขาวต้อง ตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นะ ถ้าดำเข้าฮอตเอ้ยถ้าขาวเข้าฮอตนะครับ ดำเดินตัวนี้ตัวเดียว ถ้าขาวเข้าฮอตก็แลกธรรมดาไม่มีอะไรนะครับนะ แต่ถ้าเข้านี้นะครับก็ต้อง แบบนี้อย่างเดียวนะครับ ยอมเสียไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าฮอตไล่นะครับ มากักตัวหน้านะครับนะ พอตัวหลังเคลื่อนเบี้ยก็ไล่นะครับ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ พอได้นะครับพอได้นะครับ มาดูกลที่18นะครับ ก็มาจากแยกเดียวกันนะครับก็คือ หัวมังกรนะครับกับ3ตัวเรียงนะครับ แต่ทีนี้ ขาวมีฮอตแล้วนะครับเข้าตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ กลนี้ก็คือถ้าไปแลกก็จะคล้ายตะกี้คือติดรูปแพ้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือขวางเบี้ย ขยับไม่ได้นะครับฮอตก็ต้องบังคับเข้าอีกทางนะครับ ดำก็ ต้องไปครับ ขาว วิ่ง ดำ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแอปหนียังไงนะครับบางทีก็หนีทางหนึ่งบางทีหนีทางหนึ่ง ถ้าหนีทางนี้ไม่ยากครับก็ไป2ฮอตธรรมดานะครับ นะ แต่ถ้าหนีทางนี้ต้องกดนะครับ ถ้าหลบก็คือแลกเบี้ยขึ้นไปนะครับแลกฮอตขึ้นไปขออภัยครับ อันนี้ก็ห้ามไม่อยู่นะครับ เสมอกันไปนะครับ เสมอแบบนี้ไหม นะครับ ดูใหม่นะครับ ไป เขาฮอต กดนะครับนะถ้าฮอตบังก็ล้อกันแบบนี้แหละครับ หลบเบี้ยเมื่อไหร่เราก็ แลกฮอตทันทีนะครับ นะครับ หลบทางนี้ไม่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะ เราเข้ามาอัดตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยขยับเบี้ย นะครับก็ต้องล้อกันแบบนี้ครับ นะครับ ก็เป็น รูปแบบการเสมอในกลที่18นะครับมาจากปลายกระดานจริงๆนะครับ โอเค มาดูกลที่19นะครับ กลที่19เนี่ยนะครับ ดูเผินๆนะครับเหมือนจะเสมอ หรือดำเอาไม่อยู่นะครับ แต่จริงๆก็คือดำชนะนะครับ กลที่19นะครับ มาดูกัน เริ่มต้นดำเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ถ้าจับกินเสมอนะครับจับกินเสมอนะเพราะว่า สวนมาอย่างนี้นะครับเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ ก็ต้องไม่จับกินนะครับ ก้าวแรกก็คือ ไม่ให้เบี้ยตัวนี้ขยับลงนะครับ เพราะฉะนั้นขาวเดินได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เดินไม่ได้นะจับนี่นะครับทำให้ต้องฉีกนะครับ พอฉีกแล้วก็ ดำไป2ฮอตเอาไม่อยู่แล้วนะครับขาวนะครับ ก็ไปตัวนี้ครับไปตัวนี้ ไปตัวนี้จากนั้นฮอตดำก็ตบไล่ข้างหลังนะครับ พอนี้หลบนะครับก็มา เข้าตานี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไป เข้านี้นะครับเตรียมฉีก กระชากฮอตชนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะลงตัวนี้นะครับ ดำก็ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือโดนฉีกนะครับเอ๊ะเหมือนผมเคยเฉลยไปนะ ใช่ไหม เหมือนเคยเฉลยในเทคนิคปลายกระดาน ไม่เป็นไรนะครับซ้ำ ก็ต้องมาอย่างนี้นะครับ เราก็ไปนะครับ อันนี้ก็มาไล่ นะครับเข้าฮอตอันนี้ก็หลบไปนะครับ ก็จะได้กินฟรีกลางกระดานหนึ่งตัว นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ อ๋อใช่ใช่เคยเฉลยไปแล้วนะครับคนที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาจาก ปลายกระดานรูปหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูกลที่20นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีจังหวะ ไล่มาก่อนหน้านี้นะฝั่งละ3 4 9นะครับนะ แต่พอลองเอาเข้าในแอปแล้วปรากฏว่า AI นะบอท คือเป็นฝ่ายหงายเนี่ยหนีไม่เหนียวนะครับแพ้ง่ายเกินนะครับก็เลยตัด9สั้นลงนะครับอันนี้ก็มาจาก ตำรานะถอดจริงๆนะครับถอดจริงๆนะครับ ก็เลย ตัดเหลือสั้นเท่านี้นะครับเดิน929ก็ได้ละนะครับ ดูนะครับ หลักการก็คือ นะ ค่าฮอตแล้วก็คุมเส้นให้ได้นะครับหรือไม่ก็หาทางต่อ2นะครับ นะครับพอมองออกไหม ดำเดินก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็คือ แลกฮอตไม่ได้นะครับยังแลกฮอตไม่ได้นะครับแลกแล้วโดนนะครับ ก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอ ก็โดยการมาอย่างนี้นะครับ ขาวเป็นไง ขาวข้ามมานี้ก็โดนแลก ดำก็คุมเส้นนะครับชนะ ขยับไม่สุดก็โดน2ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเดินได้ ตาเดียวก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นดำก็วางฮอตแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าขยับไม่สุดก็โดน2ต่อใช่ไหมครับ นะครับ มานี่ก็คือโดนฆ่านะครับ ก็ไม่รู้นะเดินเส้นก็แพ้เร็วนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแอปแพ้ยังไงนะเดินให้แพ้ยังไงนะครับ นะ แต่ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก จริงๆมันมีสเต็ปไล่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำใน เทคนิคปลายกระดานให้ดูแล้วกันนะครับนะ ไล่ยากเหมือนกัน นะครับ กว่าจะมาเข้ารูปนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ คลิปดีๆนะครับนำเสนอ แนวคิดที่มานะครับนะก็จะได้กว่าคลิปทั่วๆไปนะครับที่ เปิดโปรแกรมแล้วก็เดินกันเลยนะครับเปิดแอปแล้วก็เดินกันเลยเดินตามกันเลยนะครับ ก็ ขอบคุณครับ